2 จุดสำคัญนะครับในการเช็คสภาพยางด้วยตนเองนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับมาก่อนเดินทางเดี๋ยวเราจะคุยกันก่อนเนาะว่าเวลาเราเช็คสภาพยางเนี่ยเราเช็คกันยังไงนะครับอย่างแรกคือความลึกของดอกยางนะครับให้มาดูที่ตรงนี้ ดูที่ตัวบริเวณสะพานดอกยางตัวนี้นะครับถ้าเกิดตัวดอกเนี่ยสึกจนมาถึงสะพานดอกยางนี้ก็คือสมควรแก่การเปลี่ยนนะครับอย่างที่2ก็คือเราเช็คสภาพทั่วไปเนาะมีรอยแผลลึกที่น่ากังวลไหมมีอาการบวมไหมนะครับอย่างเช่นนี้เห็นไหมมีแผลค่อนข้างใหญ่นะครับ ทีนี้2จุดสำคัญนะครับที่คนมักจะมองข้ามไปก็คือ 1 ยางด้านในนะครับเวลาเราเช็คนะครับเราควรจะต้องเช็คเฉพาะด้านนอกเนาะแล้วก็ด้านในด้วยนะครับซึ่งด้านในเนี่ยอาจจะเช็คยากซะหน่อยนะครับนี่คือข้อดีว่าถ้าเกิดคุณมาเช็คที่ร้านยางเนี่ยเราสามารถขึ้นลิฟต์เพื่อเช็คได้นะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเช็คให้ครบทั้ง4ล้อนะครับเพราะว่าล้อหน้ากับล้อชุดหลังเนี่ยจะมีอาการสึกที่ไม่เท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำการเช็คนะครับ